อาซันก็รอเธออยู่นะจ๊ะอาซันก็รอเธออยู่นะจ๊ะกับเกม Fortune Tree หรือว่าต้นไม้นำโชคนั่นเองจ้าต้นไม้แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งอันมั่งคั่งเลยสุดๆกันไปเลยนะ เอาล่ะวันนี้สำลองเล่นกันดูเราก็เริ่มเล่นกันเลยแล้วกันเนาะ อ๋อฉันกดผิดจ้าแป๊บนึงนะ นี่เลย ฉันกดผิดเมื่อกี้ฉันไม่ได้ไปกดหน้าเกมไง จากค่าย PG เจ้าเดิมเจ้าเดิมเจ้าดังกับต้นไม้เกมฟอร์จูนสนุกสนานโชคลาภต้นไม้ มันคือต้นโพจ้าต้นโพทองเนาะ ลองเล่นกันเลยเนาะ จริงๆเคยเล่นไปแล้วแหละครั้งหนึ่งนะตอนนั้นก็ bet ก็หนึ่งเหมือนกันวันนี้ขอลองเพิ่มเป็นสองดูแล้วกัน มันมี trick หนึ่งที่แบบนอนเข้าฝันแล้วก็แม่น้ำหนึ่งบอกมาบอกว่าให้เล่นช่วงต้นชั่วโมงหรือท้ายชั่วโมงเท่านั้น ใครมาเคาะระฆังแถวบ้านกูไอ้เหี้ย ขอโทษนะครับน้องๆทุกคนเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดอย่าจำไปใช้เนาะ เริ่มกันเลย <laughs> เกมนี้มันชอบเงียบทุกคนมันไม่ค่อยมีเพลงอะแต่ทุกครั้งที่เรากด กดปั่นสล็อตไปปั่นเสร็จปุ๊บ ต้นไม้มันจะมีความเขย่าแล้วใบมันจะเป็นสีทองเดี๋ยวสังเกต นะเห็นไหมมันมีผีเกาะอยู่บนต้นไม้อ่าเขย่าแล้ว มันมองเป็นต้นไม้เต้นได้นางเป็นต้นไม้เต้นได้นะดูพรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึม พรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึมนะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแบบ เราได้ free spin เยอะๆนะ มันจะเขย่าแรงขึ้นแล้วใบมันจะเป็นสีทองเดี๋ยวคอยดู แต่กูกดหลายทีแล้วกูยังไม่ยังไม่ free spin สักทีเลย เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต้นนอนเขย่า มันมันคือต้นนี้จ้าต้นมะเขือจ้ามันไม่ใช่ต้นแบบแห่งความโชคดีเนอะ มันจะเป็น feel แบบ แม่จ๋า เอ้ยเอาข้าวมาให้แม่แล้วนางเคยเป็นปลาบู่มาก่อน นางมาเป็นมาเพิ่มปลาบู่ไงเป็นปลาบู่มาก่อนแล้วพอแบบว่าเออ ไอเอื้อไออ้ายมันจับได้ปุ๊บอะไอ้อ้ายมันก็เอาแม่ไปทำกับข้าวไงนางสารถีนางสารพีอะ ถ้าฟีเป็นแม่มันปะ แล้วฟีว่าเออ จับจับเมียหลวงอะ มาฆ่าให้ตายให้กลายเป็นปลาบู่ แล้วไป เอื้อยมันรู้ว่าเอ้ยมันก็แบบเอ้ยแม่จ๋า แม่อย่าเป็นอะไรไปนะจ๊ะแม่ เอ้ยจะเอาข้าวมาให้แม่ที่ท่าน้ำทุกวันนะจ๊ะ ซึ่งเอ้ยไม่ได้ให้ข้าวแม่เลยจ้ะให้กากมะพร้าวไอ้เหี้ยแม่ก็ไม่ได้กินแซ่บปะมันไม่ได้อร่อยนะกากมะพร้าวอ่ะมันไม่มีน้ำกะทิอยู่แล้วอ่ะ แม่ก็ต้องกินแม่ก็จำใจกินเอ้ยแม่ขอเป็นข้าวสวยหรือน้ำพริกปลาทูให้แม่หน่อยได้ไหม แม่อยากทานเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะปลาตัวอื่นได้กินแต่ของดีๆนะแม่แม่บอกแบบนี้ไง แม่ก็พูดมาให้ลูกฟังลูกก็แบบ อ่ะแม่แม่ได้ได้ได้เดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาให้กิน แต่ไม่ทันได้กินอาหารมื้อถัดไปไงนางสารพีมันจับแม่มาฆ่าแล้วทำเป็นกับข้าวก่อน ไอ้เอ้ยมันก็เสียใจเสียใจมันก็เออแม่ไม่ได้อยู่แล้วโดนขอดเกล็ดทอดเป็นปลาบู่ทอดกระเทียมไปแล้วแซ่บๆกินน้ำกันเลยสามสี่คนน่ะ ก็เลยไม่ไหวก็เลยเสียใจ เสียใจปุ๊บ ยายเอ้ยเขาเลยเอาเกล็ดปลาแม่เนี่ยยายอ้ายเอ้ยยายเอ้ยสิ เขาเอาเอาเกล็ดปลาแม่เนี่ย มาปลูก มาปลูกไว้ใต้ต้นโพไงแล้วขอพรว่าแบบ
แม่จ๋า ถ้าแม่ ยังมีจริง ขอให้แม่ เกิดมาเป็นต้นมะเขือให้หนูนะจ๊ะ
แม่ก็เอาละ แม่ก็เอาแล้วแบบ ที่กายล่างไง ที่แบบ กูพูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ยอีดอก มันกลายร่างนางก็กลายร่างเป็นอะไร เป็นต้นมะเขือคือไง มากินแซ่บๆน้ำกันเลยว่าสั้นนางบอกนี่ไงฉันได้เห็นไหมฉันเล่านิทานให้พวกเธอฟังฉันได้เงินเป็นรางวัลก้อนหกสิบบาทเลยนะ หกสิบบาทเลยนะไม่ใช่ถูกๆไม่ใช่น้อยๆนะเล่นกันแบบนี้ไม่ได้มีคนจะมาได้กันน้อยๆเบ็ดฉันแค่สองเองนะรับเงินรางวัลทั้งหมดห้า หกสิบจุดเก้าศูนย์ตังค์นะ อ่ะยังไง ต้นมะเขือช่วยโลกต้นมะเขือช่วยชีวิตเราเองนะอ่ะ พูดจะนึกเรื่องนอกเรื่องจะคอแห้งใครมีเกมใหม่ๆอยากให้ลองเล่นอยากให้ลองเราลองฝึกดูอยู่ใครมีเทคนิคใหม่ๆสำหรับเกมใหม่ๆของค่าย PG หรือค่ายใดก็ได้แปะลิงก์คอมเมนต์มาเดี๋ยววันไหนเราว่างนะหลังเราเลิกเรียนเลยเราเราเรียนอยู่ป สี่ไงถ้าเราเลิกเรียนเสร็จแล้วปุ๊บพอเราขึ้นช่วงเราขึ้นป ห้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้เธอดูทุกเกมเลยโอเคไหมเด็กๆเพื่อนๆวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเกม Fortune Tree แล้วเจอกันใหม่สำหรับเกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะ นะนะนะ